สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเรื่องนี้ต้องเคลียร์พบกับคุณผู้ชมพุธที่ 17 ธันวาคม 2568 คุณผู้ชมครับในขณะที่เราเห็นภาพได้ยินเสียงคลิปของน้องๆทหารหรือของผู้กล้าหาญที่พวกเราคนไทยทุกคนเป็นหนี้ชีวิตเป็นหนี้บุญคุณเขาเหล่านั้น เกี่ยวกับความยินดีที่เราสามารถจะยึดคืนผืนแผ่นดินไทยกลับมาได้แต่เช่นเดียวกันครับ ในความดีใจก็มีความเศร้าเสียใจเช่นกันเราสูญเสียเพิ่ม น้องๆทหารผู้กล้าหาญอีก2ราย แต่ในขณะเดียวกัน เขมรเองก็ยังไม่หยุดที่จะลอบกัดแล้วก็กระทำการเยี่ยงสัตว์ป่าเยี่ยงโจรร้าย ในการที่จะทำร้าย ทหารหาญของไทยเพื่อที่จะมาเอาแผ่นดินที่ไม่ใช่ของตัวเองกลับไปเช่นกัน เมื่อไหร่มันจะจบและจะจบอย่างไรผมอยู่กับแขกรับเชิญของผมครับนั่นก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วันวิชิตบุญโปร่งที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
วรเทพสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากอาจารย์
ครับ
ที่สละเวลามานั่งพูดคุยกันตรงนี้
ครับ
อย่างที่บอกขอแสดงความเสียใจกับทุกชีวิต
ครับ
ของทหารหาญพวกเราเป็นหนี้บุญคุณทุกท่านนะอาจารย์
ถูกต้องครับ
ฮะ
นั่นคือทุกวีรกรรมการเสียสละคือเกิดทุกวีรกรรมที่เกิดขึ้น นะครับเป็นการสูญเสียที่เราเสียใจ แต่เห็นไหมคุณวรเทพแล้วท่านผู้ชมทางบ้านครับ เมื่อกลับไปถามคุณพ่อคุณแม่หรือคนที่อยู่เบื้องหลัง เขาภาคภูมิใจในอาชีพของลูกหลาน ภาคภูมิใจในสิ่งที่ วีรกรรมที่เกิดขึ้นแม้จะต้องสูญเสียหรือจากลาทั้งชีวิต ผมคิดว่าหนึ่งสะเทือนใจมันก็นำไปสู่ความภาคภูมิใจในเรื่องศักดิ์ศรีเกียรติภูมิของประเทศ ได้กลับมานะครับคือในเรดาร์สังคมโลกเขาก็บอกประเทศไทย เป็นประเทศมันเกิดอะไรขึ้นเรารักสันติแน่นอนเรารู้ นะครับไม่งั้น
ครับ
หลายๆคนที่เขาปรามาสว่าถ้าเกิดภาวะสงครามหรือมีการเจรจาเขาหน่อยไทยจะหมอบ นะฮะโดนข่มซะหน่อยจากชาติมหาอำนาจถ้าไม่อย่างนั้นอย่างนี้จะมีนำไปสู่การบีบบังคับด้วยรูปแบบเงื่อนไขต่างๆใช้ไม่ได้กับความรู้สึกคนไทยณเวลานี้ ที่ผมพูดแบบนี้ไม่ได้โหยหาหรือว่าจะต้องนำไปสู่การให้มันจบไปอีกข้างหนึ่งกวาดล้างในทางสงครามหรือการประหัตประหารในสูญเสีย แต่นั่นหมายถึงว่าการผดุงซึ่งรักษาไว้เรื่องอธิปไตยของประเทศเกียรติภูมิของประเทศ ผมคิดว่าคำนี้เพราะว่าถ้าไม่เกิดวีรกรรมของน้องๆตั้งแต่เดือนกรกฎาคม น้องๆทหารจนกระทั่งในเดือนธันวาคมเนี่ย คุณวราเทพ ตอนแรกผมไม่รู้จักหรอกครับว่าคำว่าเกียรติภูมิคำว่ายิ่งใหญ่เกรียงไกรของประเทศไทยมัน เหมือนอยู่ในบทเรียนหรือเหมือนเราฟังเราแค่เขียนในลงไปบรรจงในกระดาษในสมุดคำตอบเนี่ยแต่พอเห็นอารมณ์ของผู้คนการสูญเสียความภาคภูมิใจของญาติพี่น้องเนี่ย ผมเข้าใจแล้วความภาคภูมิใจคืออะไร เห็นน้องมีสุขมีตังใช่ไหมฮะที่เขาเล่นแถบสีบนหน้าอกนายกรัฐมนตรีวันที่เขาก็ต้องไปส่งคุณพ่อ ในงานฌาปนกิจงานพระราชทานเพลิงศพยังไม่รู้เรื่องแต่ มันเป็นความเศร้าความสะเทือนใจแต่ผมเชื่อว่าน้องสองคนถ้าเติบโตขึ้นมาเนี่ยเขาจะภูมิใจในคุณพ่อเขามากๆอย่างที่คุณวรเทพบอกนะคนไทยเป็นหนี้บุญคุณพวกเขาเหล่านี้มากไม่รู้จะชดเชยยังไงงั้นพวกเรามีหน้าที่อย่างเดียวอย่าไปปล่อยมือกับลูกหลานวีรบุรุษของชาติเหล่านี้
ฮะ
นะครับ
นี่คือเรื่องจริงนะคุณผู้ชมคือผมเน้นอาจารย์ผมเน้นทุกวันที่มีโอกาสได้พูดคุยคือ
ครับ
ในขณะที่คุณ ขับรถ
อืม
ไปทำงาน
อืม
ดูหนังฟังเพลงนั่งพักผ่อนกินข้าวกับครอบครัว
ครับ
กลางคืนนอน
ครับ
พวกน้องๆเหล่านั้นเนี่ยพวกทหารหาญเหล่านั้นเนี่ยเขากำลังปกป้องประเทศชาติให้พวกเราอยู่อะไม่เป็นหนี้บุญคุณไม่เป็นหนี้ชีวิตก็ไม่รู้จะเรียกยังไงแล้วก็ตรงกันครับอาจารย์
ครับ ถูกต้อง ครับ
เราเรียนหนังสือมาทหารคือรั้วของชาติเกียรติภูมิที่ยิ่งใหญ่
อืมอืมอืม อืม
เราก็
อืม
นี่นั่นคือตัวหนังสือแต่ณขณะนี้ขนลุกเลยอาจารย์
ครับ ครับ
วันนี้ผมได้เห็นภาพข่าว
อืม
ญาติคุณแม่กับพี่สาวของผู้สูญเสีย
ครับ ครับ
พูดตรงๆ
อืม
จุกคอน้ำตาซึมอ่ะเราผู้ชายก็ไม่ไหลหรอกแต่ซึมอ่ะนะฮะทีนี้กลับเข้ามา
ครับ ครับ ครับ
ในการสูญเสียครั้งนี้ต้องบอกก่อนว่านี่คือสมรภูมิหรือจุดปะทะที่หนักมากที่สุดจนถึงวินาทีนี้ยังหนักอยู่เลยนั่นก็คือเนิน350ถูกไหมอาจารย์
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
เป็นจุดยุทธศาสตร์เกือบจะสุดท้ายหรือยังที่กองทัพตั้งเป้าว่าต้องเอาให้ได้และต้องยึดครองแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
เอาจริงๆครับนี่คือพื้นที่ที่สำคัญที่สุดน่าจะเป็นพื้นที่สมรภูมิสุดท้ายถ้าเราได้ แล้วผมเรียนจากที่มาออกรายการคุณวรเทพคราวที่แล้วว่าทำไมเรายังจัดการตาควายไม่ได้สักทีทำทุกอย่างแล้วบรรดาตามที่
ฮะ
นักยุทธศาสตร์บนสื่อโซเชียล นะฮะว่าทำไมไม่ใช้F16
ปัดมันทิ้งไปเลย
Gripen อะไรเงี้ยไม่
ไอ้พวกกูรูในโซเชียลเนี่ย
คือทำไปหมดแล้วไงแต่ว่าความยากคือไงที่ผมบอกไงครับว่าเขาวางฝังทุ่นระเบิดไว้ทั้งเขา ฝั่งภูมิประเทศฝั่งกัมพูชาก็เติมกำลังได้ข้างหลังได้เปรียบกว่าเราถึงจำเป็นต้องยึดเนิน350ให้ได้ปราสาทนะยังไงอย่างที่ท่านอธิบดีกรมศิลปากรเนี่ยท่านกล้าหาญมากนะและ smart ในการที่สร้างความเชื่อมั่นยังไงคือบูรณะกลับคืนมาได้ว่าถ่ายรูปแบบข้างนงข้างในหมดแล้วแหละ แต่ประเด็นคือที่ยากหนึ่งเขาทั้งลูกทุ่นระเบิดเต็มไปหมดต้องจำเป็นต้องใช้กำลังเดินเท้าเข้าไปเพื่อจะยึดครองในระหว่างการเดินก็จะเดินถูกยิงจากที่สูงลงมารบกวนตัดสกัดสอง
ฮะ ในระหว่างนี้ขออภัยนะอาจารย์
ครับ
ขอภาพที่มันเป็นภาพถ่ายทางภูมิศาสตร์ขึ้นแซมเพื่อให้อาจารย์อธิบายแล้วคุณผู้ชมจะด้วยที่นี่อาจารย์มีอีกภาพหนึ่งมีอีกภาพหนึ่งชัดกว่านี้
ครับ ฮะเนี่ย เนี่ยแล้วแนวตรงนี้เขาอยู่
นี่ใช่ไหมอาจารย์
เนินข้างบนแล้วสองที่บอกว่าทำเอาเครื่องยิงไปต่างๆแม้กระทั่งเครื่องบินไปปูพรมต่างๆเนี่ย ความยากคือเขมรเขาก็ซ่อนพรางตัวมีถ้ำเล็กๆตามไหล่เขาตามอะไรต่างๆเนี่ยหลบได้
คือมันก็รู้แหละว่าเราจะทำแบบไหนถูกไหม
มันก็รู้ ใช่ การสูญเสียเขาจึงแบบว่ามันจำเป็นต้องเดินเท้าเข้าไปปะทะซึ่งหน้า
ครับ
นะฮะบอกเนี่ยขนาดใหญ่มันก็ซ่อนมันขุดรูขุดถ้ำอะไรต่างๆบังเกอร์เนี่ยเห็นไหมฮะเราก็เห็นว่ารอบเนี่ยกัมพูชาจึงใช้เรื่องของรูปแบบบังเกอร์หรือการขุดอะไรอุโมงค์เนี่ยเพื่อหลบการ ถล่มของพวกเครื่องบินจากเรา นะครับดังนั้นแต่เครื่องบินเราก็คุ้มค่ามากนะครับที่ไปดังพวกคลังแสงเมื่อเขาไม่มีคลังแสงหรือมันล่อยหลอเนี่ย การลดการสูญเสียของพี่น้องทหารเนี่ยก็มีผลช่วยได้เยอะ
ฮะ
หรือกัดตัดพื้นที่รำเรียงการส่งกำลังบำรุงทางทหารพวกถนนหรือสะพานอย่างเงี้ย เนี่ยผมคิดว่าตรงนี้ก็คือเราจัดการเรื่องยุทธวิธีเพราะคราวที่แล้วเราไม่ได้เน้นตรงนี้เราเน้นเรื่องจัดการคือการปะทะซึ่งหน้าคนต่อคนพื้นที่ต่อพื้นที่แต่ตอนนี้เราขยายพื้นที่ที่คิดว่ามีแนวโน้มจะมาเป็นการเคลื่อนกำลังเพื่อมาสร้างความเสียหายความสูญเสียให้กับเรา
ครับ
ดังนั้น350ใจเย็นๆครับอย่าไปเร่งทหารเขาก็กำลังทำหน้าที่อยู่เขารู้
ยากพูดตรงๆว่ายากถูกไหม
ยากครับยากครับ
เป็นงานยากแต่กำลังทำอยู่
ครับ กำลังทำอยู่
นะคุณผู้ชมให้ดูให้ชัดๆอีกทีว่า อย่าไปเอาคำว่าตาควายสถานที่กับ350ไปรวมกันถึงแม้ว่ามันจะอยู่ติดกันถูกไหมอาจารย์
ครับ
ความหมายทางยุทธวิธีคือถ้าใครยึดเนิน350ได้
มันปลอดภัยพื้นที่ทั้งหมดทั้งรอบโซนนะ
คนนั้นน่ะคือยึดตาควายได้โดยปริยาย
ครับ
ถูกไหม
ฮะเราจะเที่ยวตาควายอย่างมีความสุขอะนักท่องเที่ยวเขาจะมีป้อมคูค่ายทหารที่อยู่ข้างบนเนินเนี่ยเขาวางกำลังอารักขาอยู่แล้ว
ฮะ ครับ
นะครับ
นะฮะ ทีนี้ณขณะนี้ไม่ต้องถามว่าทหารไทยทำอะไรอยู่คือพยายามเคลียร์ทุกอย่างแล้วก็ใช้กองทัพ บกทหารราบนี่แหละ
ครับ
เดินเข้าเพื่อจะยึดให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด
ครับ
ฮะนะครับทีนี้ ณขณะนี้เองถ้าเขมรสูญเสียเนิน350ให้กับเรา จบไหม
คือเอาจริงๆนะจบก็ต่อเมื่อ เขมรหยุด นะไอ้สิ้นสุดความเป็นปฏิปักษ์คือไม่ยิงไม่เพิ่มเติมจำนวน แล้วก็ต้องเป็นการเริ่มต้นจากการพูดคุยฝ่ายกัมพูชาของเขมรเองไม่ใช่เราจะต้องมาขอเจรจาหรือมาพูดอะไรก่อนตามที่เขาบอกว่า เขมรพร้อมจะสร้างกระบวนการสันติภาพพร้อมจะพูดคุยแต่ไทยต้องเริ่มก่อนไม่ใช่ ต้องไม่ใช่ตรงนี้เนี่ยคำว่าเกียรติภูมิมันขีดเส้นบางๆตรงนี้เราต้องมีศักดิ์ศรีดิผู้ชนะจะไม่ต้องไปง้อ แล้วต้องมาเจรจาในพื้นที่แผ่นดินไทยด้วย
วินาทีที่เสาธง
นะครับ
ชาติไทย
ครับ
ปักแน่นอยู่บนเนิน
อือฮึ
350เราจะไม่ไปไหนแล้ว
ครับ นี่ความ
โทษนะ
เห็นส่วนตัวผมนะ
เข้าใจ
ถ้าชนะจะต้องมาเจรจาในแผ่นดินของเรา
เข้าใจ มึงโทษทีนะ
ครับ
มึงต้องมาคุกเข่าขอเราเจรจา
ครับ
เราจะไม่ไปไหนอีกถูกไหมฮะ
ครับ คือต้องพูดอ่ะคือเราก็ไม่ใช่ว่าเราจะต้องบอกว่าขอแบบอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่ผู้ชนะต้องได้ทุกอย่างในศึกสงคราม
อยากจะเจรจา
ครับ
ต้อง1 2 3 4 ถ้าไม่ได้ถอยไปเข้ามายิงอีก
ครับ ฮะ ใช่
อย่างนั้นหรือเปล่า
ต้องเป็นอย่างนั้นคือบางทีเนี่ยถ้าสมมติว่าเขายังไม่นั่นและยังมีการยิงรบกวนอะไรอย่างนี้ตลอดเวลาอาจจะต้องโจมตีในทางลึกเพื่อนำไปสู่วังในอนาคตการเจรจาหมายถึงว่าผมได้พื้นที่คุณเพิ่มมาอีก1กิโล แต่วันหนึ่งข้างหน้าจะมาเจรจาผมถอยให้500เมตรแต่500คือกำไรจากพื้นที่เดิมที่เราได้มา
เข้าใจ ฮะ
มันจะเป็นอย่างนั้นถ้าคุณไม่หยุด นั่นหมายความว่าคำอธิบายของเราเราต้องการพื้นที่ชัยภูมิพื้นที่เดิมของเราเนี่ย
ครับ
กลับคืนมานะครับทุกอย่างต้องกลับคืนมาแต่ถ้าหลังจากนี้ถ้าคุณยังไม่หยุดคุณจะสูญเสียนะเสียอะไรมากกว่านี้ก็เป็นได้แต่ใดๆก็แล้วแต่นะครับเราก็ต้องหนึ่งเราก็ต้องให้กำลังใจ
ฮะ ฮะ
support เพราะว่า ทุกการกระทำมันสุ่มเสี่ยงการสูญเสียดังนั้นเราต้องจิตแข็ง นะครับจะต้องไม่หงยิ่งลบ เม็ดเงินทางเศรษฐกิจต้องสูญเสียมหาศาลเศรษฐกิจตามค้าชายแดนเรารู้ว่าความรู้สึกตรงนี้มันจะรบกวนจิตใจ แต่เมื่อเข้าสู่ภาวะสงครามเรื่องพวกนี้ใจอ่อนไม่ได้คุณราเทพถ้าใจอ่อนมันจะมีนำไปสู่การประดังประเดอะไรต่างๆว่าจะทำให้ทหารทำงานด้วยความยากลำบาก
ครับ ฮะ
นะครับ
ผมว่าใจอ่อนคงไม่มีนะขณะนี้ยุทธวิธีคือเราอะให้กำลังใจกองทัพเราให้กำลังใจทหารทุกคนอยู่แล้วแล้วเราเข้าใจในทุกก้าวอยู่แล้วแต่ ใจอ่อนไม่มีนะแต่
ครับ
ใจบอดน่าจะมีมั้งอาจารย์มันมีนะความคิดเห็นแปลกๆของคนไทยประเภท
ยังไง
ประหลาดประหลาดไร้จิตสำนึกเช่นมึงจะไปบุกตาควายทำไมจะยึดตาควายทำไมจะยึดเนิน350ทำไมยึดมาแล้วทำอะไรได้ต้องเอาพี่น้องทหารหารไปสุ่มเสี่ยงอีกเฝ้า24ชั่วโมงมันมีนะมันมีไอ้ความคิดหลุดออกมาจากกระเพาะแมวน้ำอย่างนี้ก็มีนะอาจารย์ต้องได้ยินแล้วมี
ไม่รู้ ผมเข้าใจอะตอนเด็กๆที่เขาเวลาสบถด่ากันเขาว่าชาติชั่วคือว่าอะไรความหมายไงตอนแรกผมไม่รู้หรอกแต่พอมี ความคิดทัศนะอุจจาระออกมาอย่างเงี้ยชาติชั่วแล้วเข้าใจแล้วไงเสียดายที่เกิดมาบนแผ่นดินนี้เสียดายที่คนเขาสู้รบนะฮะพิทักษ์ดินแดนให้คุณได้มีเวลามาพิมพ์ดีดคำอุบาทอุบาทพิมพ์โอ้โทษทีแผ่นหน้าแป้นคีย์บอร์ดเนี่ย
ความคิดหลุดจากกระเพาะแมวน้ำอย่างเงี้ย
ด้วยภาษาอุบาทอุบาทเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคิดว่าตอนแรกก็ไม่รู้หรอกที่เขาด่ากันว่าชาติชั่วเป็นไงเข้าใจไอ้คนอย่างเงี้ยมันคือโทษนะครับรวมว่าไม่อยากจะไปจัดมาตรฐานเปรียบเทียบ เวียดนามหรือคนเกาหลีหรือคนอะไรเงี้ยที่เขาอยู่ภาวะสงครามเนี่ย มันจะมีคนที่เป็นความคิดไม่ว่าจะด็อกเตอร์หรือโทษทีคนหาเช้ากินค่ำ เขาจะคิดเป็นแท่งเดียวกันเลยชาติต้องมาก่อน
หนึ่งเดียวเท่านั้น
หน้าที่ต้องมาก่อนความผูกพัน ถามว่าอย่างสมมติว่าพลทหารเกาหลีเนี่ยสิ่งหนึ่งเนี่ยที่เขาบอกว่าเป็นการฝึกเข้มข้นเนี่ยกำลังพลที่เขาเตรียมภาวะสงครามตลอดเวลา ทหารเกาหลีทุกคนจะต้องขับรถเป็นนะไอ้รถ GMC รถขนส่งขายทหารเพราะว่าเกิดอะไรขึ้นมาคนอื่นมาขับทดแทนเพราะต้องลำเลียงทั้งทหารไปสู่ในพื้นที่แนวรบลำเลียงพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตั้งปลอดภัยนี่ฝึกทหารเพื่อไปทำอะไร นะไม่ใช่ฝึกเพื่อการรบ
อืม
ฝึกเพื่อหนึ่งในการบรรเทาในความทุกข์ยากของประชาชนในยามมิติในทุกมิติต่างๆเนี่ยนะครับผมคิดว่าในภาวะแบบนี้เราได้เห็น
ฮะ
หลายๆเรื่อง นะครับคือผมไม่อยากจะเรียกเขาว่าคุณูปการหรอกของคลิปอังเคิลแต่มันทำให้จะพูดก็ได้เพราะมันทำให้คนเกิดความเป็นเอกภาพความรักชาติแล้วถ้าไม่มีสื่อมวลชนไม่มีสิ่งที่ตามมาผมก็ไม่รู้หรอกปราสาทคณาอยู่ตรงไหนเอ้ยมีชื่อด้วยเหรอ
เฮ้ยไอ้บันไดไม้1,200ขั้นมันสร้างมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
อะไรเงี้ย ใช่ไหม เนี่ยผมคิดว่าพี่น้องประชาชนจะรู้สึกอย่างนี้แล้วยิ่งถ้าจบเกมนี้ได้คนอยากจะไปเที่ยวปราสาทคณาปราสาทตาควายตาเมือนธมเนี่ยในยามที่บูรณะหรือทำพื้นที่ปลอดภัยเนี่ย นี่จะเป็นการฟื้นฟูในการเยียวยาพื้นที่เศรษฐกิจชายแดนอย่างมหาศาล
ฮะ
เพราะว่าลงทุนเรื่องแรงทางด้านจิตใจในการสนับสนุนต่างๆเพราะ คุณราเทพใจพี่น้องประชาชนที่อยู่ใน7จังหวัดโดยเฉพาะที่ศูนย์พักพิงนะ สุรินทร์ศรีสะเกษนะกันทรลักษณ์พนมดงรักต่างๆแม้กระทั่งบุรีรัมย์เนี่ยเขาบอกเอาให้จบ ในรุ่นของเขาแก่บางคนเนี่ยเห็นผู้เฒ่าแก่ยกมือพนมหัวปกๆเนี่ยทั้งที่เขาคิดถึงบ้านอ่ะ
คือเขายอมลำบากตรากตรำนะ
ยอมลำบาก คือเอาให้มันจบใช่ไหมฮะ
ไปอยู่ศูนย์เนี่ยไม่ใช่สบายนะ
ไม่สะดวกนะครับ
ห่วงบ้านห่วงสัตว์เลี้ยงห่วงข้าวห่วงนู่นห่วงนี่สารพัด
ครับ ครับครับ ครับ
แต่เอาให้จบซะ
เอาให้จบซะ แล้วเราก็นำไปสู่ว่าถ้า เอาล่ะเดี๋ยวคนจะไปคิดมากเรื่องคำพูดของท่านเสนาธิการทหารบก นะครับว่าจะต้องให้กัมพูชาสิ้นสภาพอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
หมายถึงว่าเขามีกำลังป้องกันตัวเอง
ฮะ
นะแต่ไม่เป็นภัยคุกคามในระดับความเสี่ยงระดับต่ำ แต่ไม่ใช่มาหันปอกกระบอกปืนหรือเครื่องยิงจรวดอะไรต่างๆเนี่ยที่เราค้นพบเนี่ยหันหน้าหันปากกระบอกมาสู่ประเทศไทยเราต้องการเขาสิ้นสภาพแบบนั้นไม่ใช่ว่าจะไปตีหรือทลายให้เขาจนแบบ สูญสิ้นอธิปไตยอย่าไปตีความอย่าไปหลงเชื่ออะไรอย่างนั้น
ไม่เราไม่เอาแผ่นดินเขาหรอกพูดตรงๆเอามาทำไมหนักเปล่าๆ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยขอโทษ
<laughs>
มันหนักเปล่าๆอ่ะ
ไม่มีประโยชน์อะไรล่ะครับนะครับปล่อยให้เขาลบรันพันตูกันเองเนี่ยเดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นถ้าอย่างนี้นะผมเชื่อ ปัญหาไม่อยากจะถึงสงครามการเมืองแล้วเพราะว่าถ้าบ้านเมืองคือพูดง่ายกว่าคุณวรเทพ หลายคนบอกว่ารั้วที่ดีที่สุดคือเพื่อนบ้านถ้าเพื่อนบ้านสงบสุขเราก็จะดีด้วยใช่ไหมแต่ความจริงทฤษฎีนี้ใช้ไม่ได้
ฮะ ฮะ
นะครับมันเรามีมิตรที่จังไรอ่ะมันก็ไม่สามารถที่จะไปอธิบายอะไรได้
จริงๆสถานการณ์เขมรนะถ้าผมถามทิ้งท้ายคำสุดท้ายเบรกนี้ก่อนนะจริงๆลบกันเองอ่ะ
ครับ ครับ
3-4 ฝ่ายแบบเดิมอ่ะเราจะสบายที่สุดขออย่างเดียวมึงอย่าทะลักมาอีกก็แล้วกันถูกไหม
คือเราจะต้องไม่โลภด้วยหาช่องทางกับความชิบหายของคนอื่นโทษนะฮะ <laughs> ความเดือดร้อนของคนอื่นเขาแล้วมาแสวงหาเพื่อจะอะไรเงี้ยเพราะอะไรมันจะมีพวกเงินจากต่างประเทศพวก
ฮะ ฮะ
third party จะมาคอย
ใช่ใช่
support ในพื้นที่เงี้ยเดี๋ยวมันก็มาตีเนียนอีกว่าขอเข้ามาในพื้นที่เงี้ย
ใช่ใช่ อืม
หลักมนุษยธรรมเฮ้ยไปเวียดนามบ้างก็ได้ไปลาวบ้างก็ได้เพราะอะไร
ไปลาวบ้างก็ได้ ลงทะเลไปบ้างก็ได้
ในหลักยุทธศาสตร์แผนยุทธศาสตร์เขาไตรภาคีเพื่อนรักเขามีเวียดนามกับลาวแล้วก็เขา
ฮะ ครับ
ไม่มีเราแล้วอย่ามาพึ่งกับเรามาก
อ่ะแต่ ภาพอีกภาพหนึ่งที่เห็นเช้าวันนี้เช่นกัน
ครับ
เราเนี่ยหลังๆเนี่ยทหารไทยทำดีมากนะอาจารย์
ครับ
ยิงถล่มบ่อนยิงถล่มคาสิโนโดยที่มันคือแหล่งซ่องสุมกำลัง
ครับ
เราสามารถจะเอาแบบชนิด KK Park เลยได้ไหมเดี๋ยวกลับมาครับ